วันนี้มาทำเต้าส่วนข้าวโพดมะพร้าวอ่อนทานกันครับ ตัวเต้าส่วนเนี่ยรสชาติหวานทานกับน้ำราดกะทิ รสชาติเค็มมันเนี่ยเข้ากันมากๆเลย พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้จะใช้เป็นข้าวโพดหวานเปลือกเขียวๆแบบนี้นะครับ หักมาใหม่ๆเลย ใช้สามฝักครับ ทีนี้ให้เรานำข้าวโพดมาฝานเอาแต่เมล็ดแบบนี้นะครับ พอฝานเสร็จแล้วเนี่ยแจ็คนำไปชั่งดูน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลกรัมครับ ทีนี้ก็ให้เราตั้งหม้อครับ แจ็คใช้เป็นน้ำมะพร้าวนะครับหนึ่งลิตร ใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ แต่ว่าพอดีวันนี้เราใช้มะพร้าวเนาะ ก็เลยมีน้ำมะพร้าว แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปสองร้อยกรัมครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง แล้วใส่ใบเตยมัดลงไปสามใบครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วนะครับ ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปได้เลย ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนครับสองร้อยกรัม ต้มไปพร้อมกันเลยนะครับ ระหว่างที่เราต้มข้าวโพดอยู่ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาสองร้อยมิลลิลิตร ละลายแป้งไว้รอนะครับ แป้งมันครับสามช้อนโต๊ะ แป้งเท้าสามช้อนโต๊ะ ใครไม่มีแป้งเท้าใช้แป้งมันอย่างเดียวได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่แป้งเท้าด้วยมันจะเหนียวละมุนนะครับ มันจะนุ่มกว่า แต่ถ้าใครหาไม่ได้ใช้แป้งมันอย่างเดียวได้ครับ พอละลายเข้ากันดีแล้ว พักรอไว้ก่อน ตอนนี้กลับมาดูในหม้อนะครับ ถ้าเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้ช้อนออกได้นะครับ แล้วก็ให้เราเทแป้งลงไปครับ คนได้เลยครับ อื้อหือ เหนียวข้นขึ้นมาทันที ตอนนี้ข้างบ้านก็ตัดหญ้านะครับ เสียงแข่งกับแจ็คมากเลย <laughs> มาสู้กัน แป้งสุกแล้วครับนี่ครับ แป้งสุกแล้วเขาจะสุกใสแบบนี้นะครับ นี่ สุกใสแบบนี้เลย ความเหนียวโอเคแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย อื้อหือ กลิ่นหอมมาก นี่ครับ ทีนี้เราไปทำน้ำกะทิกัน ก็ให้เราตั้งกระทะใส่กะทิกล่องลงไปห้าร้อยมิลลิลิตร จะใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องจุดไฟนะครับ คนให้แป้งละลายก่อน พอแป้งละลายดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางอย่าใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิของเราจะมีความข้นขึ้นมา ตอนนี้กะทิก็มีความข้นขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราปิดแก๊สได้เลย พอแล้วครับ นี่ ข้นแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องข้นมาก ตอนนี้ก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับและนี่ก็คือเต้าส่วนของเรายังไม่เย็นตัวลงสนิทนะครับยังมีความร้อนอยู่เดี๋ยวแจ็คตักให้ดูครับ นี่นะครับ จะเหนียวเหนียวยืดยืดประมาณนี้แต่ถ้าเขาเย็นตัวลงแล้วเนี่ยเขาจะเหนียวกว่านี้อีกนะครับ ตักออกมาชิมได้เลยครับ ทีนี้ก็ราดด้วยกะทิที่เราทำไว้ คนๆให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ชิมครับ หืม ละมุน ความหวานเนี่ยแจ็คชอบแค่นี้นะครับแต่ถ้าใครชอบหวานแบบมากๆเนี่ยใส่น้ำตาลสามร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมได้อันนี้ตามชอบครับส่วนกะทิเนี่ยจะมีความเค็มมันอร่อยครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ